สวัสดีครับช่างหนึ่งเองครับวันนี้ช่างหนึ่งไม่ได้มาเย็บผ้านะไม่ได้มาแก้ทรงกางเกงยีนใดๆทั้งสิ้นช่างหนึ่งเอ่อไปซื้อสินค้ามาตัวหนึ่งเป็นของในในเว็บออนไลน์นะครับชื่อช็อป Shopee อ่ะ เป็นอะไหล่รถยนต์นะครับเป็นมอเตอร์เกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝน คือของช่างหนึ่งเอมันเสียมาหลายปีแล้วไม่นึกว่าใน Shopee มันมีขายนะฮะก็เลยลองสั่งมาเปลี่ยนเอ่อมามาเปลี่ยนเองดูว่าเป็นยังไงราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับลองไปดูกันนะครับถ้าเกิดของใครเสียอยู่นะลองสั่งแล้วก็มาเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองครับง่ายๆครับไม่ยากครับเป็นเป็นของรถเอ่อฟอร์ดนะครับแล้วก็เป็นรถที่แบบเอาง่ายๆดูแลซ่อมซ่อมง่ายๆดูแลรักษาง่ายอะไรประมาณนั้นนะครับเราสามารถทำด้วยตัวเองได้ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ กล่องอะไหล่รถยนต์ไปดูกันว่าเป็นอะไร สั่งมาจาก Shopee นี่ นี่แพ็คของใช้ได้เลยนะ เป็น มอเตอร์ที่ ฉีดน้ำฝน รถฟอร์ด นี่ของเราจอดอยู่หน้าร้าน เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเลย มีซีลยางมาด้วยตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เปิดกระโปรงกัน นี่มันคือตัวนี้โอเค นะเดี๋ยวจะถอดออกมาจัดการ ไม่น่าจะยากนี่มันถอดออกมาได้เลย โอเคโอเค ถอดสายตัวนี้ออก เพราะมันเชื่อมตัวนี้ ถอดปลั๊กมันออก yes yes โอเค โอเคถอดปลั๊กมันแล้ว อืม ฮ่าฮ่า ใส่ถอดสายนี้ใส่ลองดูแล้วก็ถอดซีลออก เราทดสอบดูแล้วมันทำงานปกติ ถอดอันเก่าออกซีลเก่าก็เอาออก แล้วก็ใส่ซีลตัวใหม่ลงไป โอเค ไม่ยาก จากนั้นก็ เนี่ยนะ ดันเข้าไปให้สุดเนาะโอเค ผ่าน เราเช็คด้านในดูสิ ผ่าน โอเคพร้อมประกอบ นี่นะ มันก็มีแค่ตัวเกี่ยวแค่นั้นเอง เกี่ยวลงไป โอเค แล้วก็ใส่ สายยาง แล้วก็เสียบสวิตช์สวิตช์ต้องให้ถูกล็อกมันเนาะมันจะมีล็อกของมันอยู่เลย เนี่ย โอเคผ่าน เอาน้ำมาใส่เนาะ ขอบคุณสำหรับน้ำ ใส่น้ำลงไป เต็มเลยโอเค ปิดฝา เสียบกุญแจเดี๋ยวเปิดสวิตช์ เอ๊ทำงานปกติแล้วน้อยอู้ว้าว <laughs> ว้าว ปิดกระโปรง คราวนี้เวลาฝนแบบฝนฝนตกไปปลอยอ่ะมันมันหน้ากระจกมันจะสะอาด เพราะเราได้ล้างมันตลอด เป็นไงใช้ได้เลยผ่านผ่าน น้ำแรงด้วย เยี่ยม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  เสร็จแล้วเป็นยังไงใช้การได้ปกติครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งเลยสองร้อยยี่สิบห้าบาทโอเคเลยครับทำเองกันได้ง่ายๆนะครับลองไปทำกันดูหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอง อ่าในเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ Shopee นั่นเองนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับขอบคุณมากครับช่างหนึ่งเองครับ สวัสดีครับ